สวัสดีครับเพื่อนๆช่องเรารักรถไฟไทยนะครับ วันนี้มา ให้เข็มนะครับ แถว ใกล้สถานีมอพะเยา ตอนนี้ก็เคลียร์ลิ่งอยู่ครับเคลียร์ลิ่งอยู่ไป สถานีนะครับ เบอร์ 4นะครับเบอร์ 4ครับก็จะไป แถว ไล่ไปหน้ามอพะเยาครับ เรายังเข้าไม่ได้นะครับเคลียร์ลิ่งอยู่ ครับถ้าเคลียร์ลิ่งเสร็จก็จะต้องมา ขุดบ่อแบบนี้นะครับเพื่อจะ ทำเสาสะพานรถไฟนะครับ นี่แหละเริ่มแรกของการที่จะเทเสา นะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยนะครับ เราจะมานับกันว่า เสาแต่ละต้นนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เริ่มจากตรงนี้ เราจะนับกันนะครับ มันหลายสเต็ปนะครับเพื่อนๆ สูงต่ำไม่เท่ากันนะครับ บางที่ก็ <coughs> ถ้าพื้นราบอยู่ต่ำก็ต้อง ยกเสาสูงขึ้นมาให้มันได้ระดับกันนะครับ ต้องให้ ระนาบเดียวกันนะครับ มีสองสามบ่อนะครับแต่ถ่ายแค่บ่อเดียวนะครับ ให้ระดับเสร็จก็เสร็จกันนะครับ ดึงตลับเมตรเสร็จก็คือ ได้เลยนะครับ แต่ทีนี้โฟร์แมนหน้างานเขาจัดการเองนะครับ ป๋า consult รถไฟครับ แกมีงานไปต่อนะครับเราต้องเช็คร่วมกับ consult รถไฟนะครับ แกจะไปงานต่อนะครับ พวกเราเหลืออีก3บ่อก็ถ่ายบ่อนี้แหละนะครับเดี๋ยวดึงเมตรก็ตลับเมตรก็เสร็จแล้ว นะครับ พามา ชมการ ทำงานนะครับ เริ่มตั้งแต่ ขุดดินเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเข็มก็จะมาลงนะครับ บ่อนึงก็สักเท่าไหร่40เมื่อวานนี้48ต้น48เข็มนะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ บางที่ก็มีเสาเล็ก นะครับ แต่ส่วนมากก็4เข็มก็48ต้นนะครับ40ต้นขึ้นนะครับ ครับนี่คือการทำงานนะครับของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับ ชมเคลิงกันไปด้วยนะครับ นะครับก็จะได้เสาแต่ละต้นนะครับ ให้ระดับเสร็จก็ดึงตลับเมตรเช็คนะครับ
ได้ไหม ความกว้างได้ไหม ทางนู้นแหละ
ได้เลยป๋า
ทางนู้นแหละเพราะมันติดท่อประปา
<laughs>
เขาให้เอาหน่อยเดียวอ่ะ
โอ้โหถ้าไปอีกหน่อยก็โดนแล้วน่ะ
มันพังถ้าไม่พังอะโดน <laughs> มันพังให้เห็นเลยอ่ะ
<laughs>
ก็เลยรู้ท่อประปามันอยู่ตรงไหน ทั้งเป้บอกเอาแค่ห่างจากหลัก30 เซนพอ เอาให้เจาะให้ได้เดี๋ยวอันนั้นค่อยว่ากัน
แต่มันต้องหลามไปงู้นใช่ไหมเนี่ย
มันต้องกินเข้าไปนู่นไงผมว่ามันต้องกิน นี่นะ ผมว่าไม่ได้หรอก
<laughs> ไหนฝั่งนี้
ถ้าไม่ได้ก็เอาลอกใหม่ ดีเลยอ่ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
ครับ ดีเข้าปลาเป๊ะเลย
<laughs>
เหลือนี่อีกสี่ต้น เหลือสาม
สถานีมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ไม่รู้เลยผมยังไปไม่ถึงเลยเนี่ย
สถานีมันสัก400-500 เมตรมั้ง ใช่ไหม
นู่นแหละเขาว่ามันอยู่ตรงนู้นน่ะไปอีกเพราะเดี๋ยวมันไป150อีกอะ ตัว150อีกอะ
อ๋อ
เขาจะให้ผมไปขุด test อยู่เนี่ย150แต่จะ test นี่ก่อนสี่ต้นนี่ก่อน เหลืออีกสามแล้วก็อพาร์ตเมนต์ test นี่เสร็จแล้วก็จะไป150เก็บหลุมหกให้เสร็จก่อน หลุมหกก็ได้แล้วนะนี่ฝนตกมาเลยต้องมาเก็บใหม่ แล้วลงระดับได้หมดแล้วครับระดับล่างได้หมด ว่าจะเอา ไดโว่มาวิทน้ำให้ผมยังไม่มาเลยท่านแต๊กอ่ะ จะได้เก็บให้มันเสร็จ ฝนไม่ตกไม่เจาะให้เสร็จเลยสองหลุม นี่เจาะแล้วเนี่ย
นี่ครับ ก็จะได้เสาแต่ละต้นนะครับเพื่อนๆ นะครับ ความ แม่นยำนะครับ ต้องอยู่ ที่ survey นะครับ ฝากใจไว้ที่ survey ผิดเพี้ยนผิดพลาดไม่ได้ เพราะต้องตรวจเช็คนะครับหลายเขาเรียกอะไรหลายองค์กรหลายช่างนะครับที่จะมาดูกันนะครับ เพื่อควบคุม การทำงานนะครับ
เครื่องอะไรบอกจะเอาเครื่องก็บอกเอานี่แหละเอาเครื่องปั่นไฟไปเดี๋ยวแค่เอาไฟมาเครื่องปั่นไฟก็พอ
<laughs> นะครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ดึงตลับเมตร เช็คนะครับก็เสร็จนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับเสาเราก็จะนับกัน กี่เดือนเสร็จนะครับว่ากันไป นะครับ สวัสดีครับ